ตอนนี้เราก็อยู่บนเครื่องบินแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ ไปเวนิสกัน ให้ลงจากเครื่องบินก่อนแล้วค่อยลงไป ตอนนี้เราถึงที่เวนิสอิตาลีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะลงไปที่สนามบินกันเลย ข้างในสนามบินแล้วนะคะทุกคน เราก็ต้องเอากระเป๋าก่อนแป๊บหนึ่งแล้วเสร็จแล้วเราก็ต้องไปตรวจนู่นตรวจนี่ตรวจนั่น แล้วเสร็จแล้วเราก็จะไป ขึ้นเรือไปที่โรงแรม อ๋อไม่ใช่โรงแรมเลยนะ โรงแรม แล้วก็เข้ากันจอง แล้วเราก็ต้องนั่งเรือไปเพราะนั่งเรือก็ประมาณ40 นาทีพอดี งั้นเดี๋ยวเรา ข้ามไปตรงทำทุกอย่างเสร็จก่อนเลย เดี๋ยวเราก็จะไปขึ้นเรือกันนะคะ ไปกันเลย แล้วก็มาลงมาได้เลื่อนกันแล้วเราก็จะไปขึ้นเรือกันค่ะทุกคน ว้าว
เราเป็นยูทูบเบอร์
ตอนนี้เราก็ถึงโรงแรมฮิลตันนะคะโมริโนสตักกี้แล้วค่ะงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลย